คนนี้ เอาเลยครับ
ครับลุยเลยนะครับ โอ้เขาหัวเหือ งามครับเนาะ สุดยอดครับ พี่น้องป้องไป สุขคู่สุขคน
งามครับข้างนี้ สวยครับ
ระเบิดทางถึงได้ปะ
เดี๋ยว ได้อยู่
อันบอกเป็นเสี้ยว ผ่านใหญ่ไปสุดแล้ว โดนบายไป หลายเมตรเตอร์ครับ เดี๋ยวเราเอาแบบสดๆเลยนะครับ
สดๆครับไม่
บ่ใส่ไฟบ่ใส่
บ่ใส่ไฟบ่ใส่ควันครับ
แม่น อันตรายนะครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้ง เซฟตี้ไฟบ้านไฟป่า งามงาม งามงาม
สวยงามครับ
โอ้แบตขี่เบิดไวแฮะ
นี่ตัวนะ
ว่าหินนะว่าหินนะ
อู้หลายอยู่
เนาะ อืม
สั้น เป็นผึ่งดินผึ่งป่าครับ
งามอย่างเนาะ
เออ ยาวคนอีกวะ
เอาวางไว้หั่นเนาะไปจำไปเรียกอู้มันยาวเข้าไปนะ
บ้าใช่ปะวะ
พวกไงด้วยนะ พวกไงอ่ะ
กำลังจะใส่หัวน้ำครับกำลังจะถอดลูก
ไปทางไหน
โอ้ยยาวเข้าไปเลย
อืม สุดยอดเลยเนาะ ผึ้งนี่กันเลย
โอ้โห
ผึ้งมันก็อยู่แถวอีมีปวกอยู่นะครับ มีปวกอาจจะ
ยังไง
งามเลย
นี่
หนึ่งช่วง หนึ่งช่วง
เยี่ยมครับสุดยอด สวยงามครับผมแผ่นยาวแผ่นใหญ่ครับ
โอ้ ด่างอ่อน
บ่มกลับเนี่ย อืม
ครับพี่น้อง กำลังใส่น้ำหวานครับ กำลังถอดลูกตัวอ่อน นะครับกำลัง เติมน้ำหวาน ใส่แผ่นครับ
จะเป็นวะ อ่าเป็น รอยเว้าเลย ครับมีน้ำผึ้งอยู่ประมาณจักจักเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมแล้วก็เป็นตัวอ่อน
ครับหางเงาครับผม
อันนี้เป็นขี้มัน
ขี่ครับเรื่องเรือนนี่ครับ นะครับ ขี้ผึ้งครับ เกสรดอกไม้
โอ้ยัง ยอดสุดยอด เป็นผึ้งป่า
เป็น น้ำผึ้งปลาครับผึ้งปลาของแท้ครับนี่
งามจังวะเนาะ
นี่ครับ งามสวยครับนี่ สุดยอดครับ เอาวะเนี่ย
เดี๋ยวบ่
กินอันนี้
ปิดขี้
นี่เลย
ปิดขี้บ่เอาเอาไว้ให้มันกินซะ ก็เก็บไว้ให้เข้านะครับ แล้วผมก็จะทำการปิดหูทุกครั้งนะครับ สุดยอดครับปิดหูแล้วครับ ไว้ห่างต่อไปเราก็ มาเอาไว้ อีกรอบต่อไปนะครับ